เพื่อนตาย เออนะครับคุณก๊อฟชื่อคุณก๊อฟนะครับคุณก๊อฟเนี่ยนะฮะให้ชื่อเรื่องนี้ว่าเพื่อนตาย นะครับก็เขาเล่าแบบนี้ฮะ ก็ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่โควิดกำลังระบาดเขาบอกอย่างนี้นะ โควิดกำลังระบาดใหม่ๆเลยก็คือแบบคนที่อยู่ต่างประเทศก็พยายามที่จะดิ้นรนกลับมาประเทศตัวเอง
อืม
นะครับก็เขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ ไปทำงานต่างประเทศนะครับแล้วเขาก็กลับมานะฮะกลับมาประเทศนะฮะเพื่อที่จะมากักตัว แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน นะครับเพราะว่าหลายๆประเทศตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะผลักดันเนาะผลักดันคนที่ อยู่ประเทศอื่นเนี่ยให้กลับไปที่ประเทศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เพื่อนคนนี้นะครับชื่อคุณนุ คุณนุเนี่ยเขาได้กลับมาที่ประเทศไทยแต่ก่อนที่จะเข้าไปที่ บ้านเกิดเนี่ยเขาต้องมีการกักตัวสิบสี่วันอะไรแบบเนี้ยปรากฏกักตัวอะไรเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ไม่มีเชื้อนะครับก็ได้กลับบ้าน นะครับพอกลับไปบ้านเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ แอบ ปาร์ตี้กันนิดๆปาร์ตี้กันหน่อยๆต้อนรับเพื่อนกลับมานะครับก็จัดกันที่บ้านของคุณก๊อฟนั่นแหละ นะครับคราวนี้เนี่ย ซอยบ้านของคุณก๊อฟเนี่ยนะครับเขาจะมีมีเป็นร้านเป็นร้านนั่งดื่ม นะครับเป็นร้านอ่าที่แบบเป็นร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
แล้วก็ ท้ายซอยเนี่ยจะเป็นบ้านของก๊อฟแล้วซอยเนี่ยจะเป็นซอยตัน นะครับคุณก๊อฟเขาก็ขออนุญาต
อืม
นะครับขออนุญาต อ่าที่บ้าน มาจัดกันที่ ร้านเหล้าแต่เขาต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาปิด แต่ขออนุญาตเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ นั่งในร้านได้อะไรแอบกินน่ะแอบนั่งเนี่ยแอบกิน
อืม
ไม่ได้เปิดเผยเอาแบบหลบหลังร้านหน่อยอะไรแบบนี้ นะครับก็กินไปก็ถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อน
ไม่ได้เจอกันนาน
นะครับไม่ได้เจอกันนานนะฮะไม่ได้เจอกันนานก็กินอะไรคุยกันจบก็แยกย้ายกันกลับบ้านก็ไม่ได้เจอกันเลยนะเว้ยไม่ได้เจอกันเลยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
นะครับก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับ คุณก๊อฟเนี่ยเขาก็มีปากเสียงกับกับเพื่อนอากับแฟน นะครับกับแฟนคราวนี้เนี่ยแฟนเขาเนี่ยนะครับ ทะเลาะกับคุณก๊อฟเนี่ยแล้วเขาก็ หนี หนีออกจากบ้านเลย นะครับคราวนี้เนี่ยเขาก็ไปผ่านร้าน ที่เขาเคยนั่งกินเนี่ยหน้าปากซอยจะเป็นร้านเหล้า ก็ไปเจอ ไฟมันเปิดอยู่
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอาวะ เดี๋ยว เข้าไปนั่งกินเหล้าซะหน่อย นะครับแต่ร้านเนี่ยเขาเขาปิดนะเพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์อยู่อะ แต่ไฟมันเปิดแล้วเป็นคนรู้จักกันก็เลยอาจจะแบบเข้าไปนั่งกิน
ไปขอเขานะ
อะไรไปขอเขากินอะไรอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนั้น เข้าไปนั่งเนี่ย มันมีไฟเป็นสีส้มๆนะเปิดนะครับ เดินเข้าไปในร้านเนี่ยเขาก็ถามหาเจ้าของร้านตะโกนเรียก ก็ไม่มีใครตอบขานกลับมานะ แต่ไฟเปิดอยู่ดวงหนึ่ง นะครับ ในร้านเนี่ยดันไปเจอคุณนุนั่งอยู่เว้ย
ครับ
คุณนุเขานั่งแบบ บนโต๊ะก็ไม่มีเหล้าไม่มีอะไรนะไม่มีเครื่องดื่มอะไรเลย
อืม อืม
ก็นั่งอยู่อะ นั่งอยู่คนเดียวอะนั่งทำอะไรก็ไม่รู้นั่งแบบท่าหน้าเฉยๆอะ
ครับ
เขาก็เดินเข้าไปถามพี่นุพี่นุ พี่นุมานั่งทำอะไรคนเดียวคะเนี่ยมาดื่มเหรอ เขาก็พยักหน้านะคุณนุพยักหน้าเอ้าแล้วพี่ เจ้าของร้านไปไหนเนี่ยหนูก็จะมานั่งดื่มเครียดทะเลาะกับก๊อฟมันมาเนี่ย ก็เลยแบบอยากจะมานั่งดื่มสักขวดแล้วก็จะกลับบ้านละหนูเครียดมันอะไรอย่างเงี้ยในใจอ่ะก็กะแบบจะให้คุณก๊อฟออกมาตามหาแล้วมาง้อแหละนะครับก็เลยอยู่แถวนั้นก่อน <coughs> คราวนี้เนี่ย คุณนุเนี่ยเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า ทะเลาะเรื่องอะไรกันล่ะ แฟนคุณนุไอ้แฟนแฟนคุณก๊อฟเขาก็บอกคุณนุไปว่า ก็เรื่องเก่าๆเดิมๆแหละพี่ ไอ้ก๊อฟมันชอบแบบไปคุยกับผู้หญิงแล้วหนูจับได้มันก็บอกไม่มีอะไรอะไรกันประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ คุณนุเขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชาย แต่ถ้าสมมติว่าคุยกันได้อ่ะคุยกันเถอะ เพราะว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าจะได้คุยกับเขาอีกเมื่อไหร่ถ้าสมมติว่า เราเป็นอะไรไปเนี่ย เราก็จะไม่ได้คุยกับเขาแล้วนะ แฟนคุณก๊อฟเขาก็งงเลยทำไมพูดลักษณะแบบนี้นะ นะครับ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรคราวนี้เนี่ย หาเจ้าของร้านไม่เจอเครื่องดื่มก็ไม่ดื่มเพราะว่า ประตู ตู้เย็นอ่ะมันล็อก
ครับ
ก็เลย อ่ารู้สึกว่าแฟนของคุณก๊อฟเนี่ยเขาก็บอกว่าพี่เดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ ก็ยังไงแล้วพี่ก็จะกลับยังไงเนี่ย ก็พี่เอามอเตอร์ไซค์มา แล้วก็ เดี๋ยวพี่ก็จะกลับแล้ว จังหวะนั้นเนี่ย เดินออกไปหน้าร้านน่ะ
ครับ
มันไม่มีมอเตอร์ไซค์นะเว้ย
อืม
มันไม่มีมอเตอร์ไซค์ ก็เลยเดินกลับเข้ามาหา เดินกลับมาหา อาคุณนุอีกครั้งหนึ่งถามว่า พี่นุพี่นุพี่นุมายังไงนะอ๋อพี่เอามอเตอร์ไซค์มา แล้วมอเตอร์ไซค์พี่ไปไหนหน้าร้านไม่มีมอเตอร์ไซค์เลยอ้าวเหรอ เออแล้วก็ คุณนุก็ลุกเดินนะ
ครับ
ลุกเดินไปดูเฮ้ยไม่มีมอเตอร์ไซค์จริงด้วย เฮ้ยมอเตอร์ไซค์พี่ไปไหนวะ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์พี่ต้องอยู่ที่นั่นแน่เลย คราวนี้เนี่ย คุณนุก็เดินออกจากร้านไปนะเว้ย
ครับ
ออกจากบริเวณที่จอดรถ
ไปหามอเตอร์ไซค์
ไปหามอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินเข้าเดินเข้าไปแบบถนนน่ะ
อ่า ครับ
ถนนในหมู่บ้านมันก็จะมืดๆมีไฟกลิ่งอะไรเงี้ย แฟนของคุณก๊อฟเขาตะโกนถามเลยพี่นุพี่นุไปทางไหนอะไปทางไหนหนูไปด้วยหนูไปด้วย ก็กะว่าจะไปช่วยคุณนุเนี่ยหามอเตอร์ไซค์
ครับ
ก็เดินไปกับคุณนุ บนถนนนะเดินตามหลัง <coughs> พี่นุพี่นุไปลืมไว้เหรอหรือพี่นุเมามาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อ๋อพี่ไม่ได้เมาพี่จะเนี่ยพี่ขับมาทางเนี้ยนะเนี่ยขับมาตรงเนี้ยแล้วก็ พี่จำไม่ได้เลยอะว่าว่ารถพี่ไปทางไหนแต่พี่คิดว่าพี่ขับมาทางเนี้ยอ้าวแล้วพี่เดินกลับไปได้ยังไงพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ไปอยู่ที่ร้านได้ยังไงนะพี่ก็ยังไปนั่งที่ร้านแล้วพี่ก็ยังนั่งนึกอยู่
อืม
คราวนี้เว้ยก็เดินกันไปสักพักหนึ่งไกลเหมือนกันนะไกลจากซอยบ้านเขาสักพักหนึ่งมันจะมีโค้งแล้วก็ลำเหมือง
ครับ
มันจะมีโค้งแล้วก็ลำเหมือง คราวนี้เนี่ยคุณนุเขาบอกเนี่ยพี่ขับมาทางเนี้ยแล้วพี่ก็เหมือนแบบ พี่จำอะไรไม่ได้เลย เขาเนี่ย แฟนของคุณกอล์ฟเนี่ยเขาก็เอามือถือออกมาเว้ย แล้วก็เอามาสาดส่องที่ถนนที่มันมืดๆตรงบริเวณทางโค้งอะนะ เจอ
อืม
เจอโมไซค์
ครับ
เจอโมไซค์ของคุณนุ หัวทิ่ม อยู่ในลำเหมือง
ครับ
เขาก็เลยเรียก พี่นุพี่นุ หนูเจอรถพี่แล้ว เนี่ยพี่ก็สาดไฟไปหาคุณนุนะ
ครับ
คุณนุเขาก็วิ่งมาเว้ยวิ่งมาแบบไหนไหนไหนรถพี่อยู่นี่หรือเปล่ารถพี่อยู่นี่แหละรถพี่อยู่นี่แหละ ก็สาดกลับมาที่ บริเวณที่เป็นรถอะ
ครับ
ที่รถหัวทิ่มอยู่
อืม
ไอ้เหี้ย มันมีขาคนน่ะ
อา
โผล่ขึ้นมาจากน้ำเว้ย
ครับ
มันมีขาคนโผล่ขึ้นมาจากน้ำ แล้วมันโผล่ขึ้นมาประมาณเนี้ยแล้วมันเหมือนกับรถอะข้างหน้ารถแฮนด์อะมันทับอยู่ เฮ้ย พี่มันมีขาคน ก็หันกลับไปเว้ย คุณนุไม่อยู่แล้ว
ครับ
พอคุณนุไม่อยู่แล้วเนี่ย แฟนของคุณก๊อฟเนี่ย เขาก็เฮ้ยไอ้นี่มันขาใครวะ แล้วพี่นุไปไหนก็ไม่รู้เอาวะกระโดดลงน้ำวางมือถือกระโดดลงน้ำปกรถขึ้นมาน้ำมันไม่ลึกมากน้ำเหมืองกันนะ น้ำไม่ลึกมากปกรถขึ้นมาเอารถขึ้นมา ให้มันแบบ ไม่ทับกับร่างนั้นน่ะ
มองไม่เห็นหน้าคน
ไม่เห็นหน้าแล้วก็อุ้มมาเว้ย รู้ไหม คนที่ถูกมอเตอร์ไซค์ทับ มันคือคุณนุ
ครับ
เสียชีวิตอยู่ในลำเหมือง
รถคันนั้นนะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์เขาอ่ะมันเหมือนออกแนวคันใหญ่ๆหน่อยเหมือนจะเป็นบิ๊กไบค์ ทับร่างเขาอยู่
อา
แล้วเขาเสียชีวิตแล้ว
ครับ
แค่นั้นแหละแฟนของคุณก๊อฟเห็นพังงะขึ้นมาตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำ
ตกใจสิ
ทิ้งร่างคุณนุไว้อย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ตะโกนร้องแบบเหมือนคนบ้าช่วยด้วยพี่หลอกพี่หลอกวิ่งกลับมาบ้านมาหาคุณก๊อฟ
ครับ
บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพี่นุตายแล้วพี่นุตายแล้ว
อืม
คุณก๊อฟเขาก็อะไรนะ ไอ้นุเนี่ยนะตายแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับคุณนุเว้ยขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงที่เกิดเหตุเอ้ยขับมอเตอร์ไซค์คุณก๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปกับ อา
โอ้ยงงขับมอเตอร์ไซค์ไปกับคุณก๊อฟแล้ว คราวนี้เนี่ยคุณก๊อฟก็ไปส่องเอาไฟหน้าส่องเข้าไปไปเจอร่างจริงๆนะครับก็ช่วยกันขึ้นมาแต่คุณนุเสียชีวิตแล้ว
อืม ครับ อืม
นะฮะแต่คนที่รู้สึกว่าสติจะแบบไม่ค่อยดีปั่นป่วนเลยเนี่ยจะเป็นแฟนคุณก๊อฟ
ครับ
นะฮะ ได้คุยได้พูด ได้เจรจา นะฮะ นี่แหละครับเรื่องราวของคุณก๊อฟที่ส่งมาทางวันศุกร์ฉุดหลอน
โอ้โหร้อนนะ
นะฮะคือเขาตายแล้วเขาไม่รู้ตัวไง
เออ
เขาตายแล้วเขาไม่รู้ตัว นะฮะ
จำไม่ได้ว่าตายแล้วก็เป็นไปนั่งอยู่ที่ร้านเหล้าอีก
จำไม่ได้ด้วยว่าตาย คือมานั่งเนี่ย แฟนของคุณก๊อฟเขาบอกเลยนะว่าพี่มานั่งทำไมก็ไม่รู้อ่ะคือเหมือนแบบพอตกลงไปแล้วจิตมันนึกถึงไง
ครับ
จิตมันนึกถึงสถานที่นั้นน่ะ นะครับแล้วเขาก็มาอยู่ที่สถานที่นั้นจริงๆเหมือนกับแบบว่าเขาเคยมาดื่ม
อืม
ที่นี่
ครับ
จิตสุดท้ายก็คงนึกถึงสถานที่นี้ แล้วเขาก็มานั่งตรงนี้
ครับ
ก็ ในเมลอ่ะเขาบอกว่า วิญญาณเนี่ยพูดกับแฟนเขาอ่ะว่าพี่มาทำไมก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
ครับ
พี่ยังงงอยู่แต่ พี่ก็นั่งนึกอะว่าพี่มาที่นี่ได้ไง เออ นี่คือคำพูดของ คุณนุที่พูดกับ แฟน
ตอนตอนเสียชีวิตแล้วด้วยเป็นวิญญาณ
ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าเสียชีวิต แต่ตอนที่ไปเดินตามหามอเตอร์ไซค์เนี่ย คุณนุเสียชีวิตแล้ว
ครับ
จังหวะที่เขาบอกว่าเจอรถพี่แล้วเหรอ แฟนของคุณก๊อฟเขาบอกเลยนะว่า เขาวิ่งมาแบบหน้าตากระหืดกระหอบมาก แล้วก็มาหยุดดูอ่ะ มาหยุดดูข้างๆอ่ะ
ครับ
แล้วบอกเฮ้ยพี่ขาใครอ่ะหันกลับไปอ่ะคุณนุหายแล้วอ่ะ
อืม
ไอ้จังหวะนั้นน่ะเขาคงมองเห็นร่างของตัวเองที่เสียชีวิตอ่ะ
เอออาจจะรู้ตัวแล้ว
อาจจะรู้ตัวตอนนั้น แล้วเขาก็หายไป ลองลองจินตนาการนะทุกคนนะ คุยกับใครสักคนหนึ่ง นะครับแล้วเดินไปด้วยกัน
ครับ
ไปตามหามอเตอร์ไซค์ด้วยกัน แล้วเราเนี่ยไม่รู้ว่าเขาตาย แล้วไปเจอร่างของเขาเนี่ยถูกมอเตอร์ไซค์ทับและเสียชีวิตอยู่หันกลับไปไม่เจอแล้วจะหลอนแค่ไหนวะ
หลอนดิ
เออ
กูกูคงเดินเซเลยอ่ะเดินไม่ตรงอ่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ไปแบบตะเกียกตะกายอ่ะวิ่งวิ่งขึ้นจากน้ำได้คือตะโกนอย่างเดียวอ่ะเป็นผมผมว่าตะโกนนะเพราะว่ามันมืดอ่ะ
ขนลุกอ่ะ
ก็อยากจะให้ชาวบ้านออกมาเหมือนกันอ่ะแล้วบ้านนอกอ่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดอ่ะ คนเขาก็ไม่อยากออกมา โอ้โหน่ากลัวฮะเรื่องนี้ นะครับเพื่อนตาย
ครับ